สวัสดีค่ะทุกคน แอดมินจะพาทุกคนไปดูสาวรัสเซียที่ทานอาหารไทยได้ทุกอย่างเลย บางเมนูเธอตั้งชื่อใหม่ให้ด้วยค่ะ โดยผู้ใช้บัญชี TikTok แอนดรูบิก เมนูแรกเลยนะคะ เธอบอกว่าไส้กรอกอีสานกับพริกเขียว มันคือเพื่อนที่ดีที่สุดของกันและกัน พริกเขียวเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้ไส้กรอกอีสานสมบูรณ์ มันเผ็ด แต่เชื่อฉันเถอะว่ามันคุ้มค่าโดยสิ้นเชิง พริกที่แหลมคมและร้อนแรงช่วยเติมเต็มไส้กรอกที่เปรี้ยวและมีเนื้อได้อย่างสมบูรณ์แบบและยกระดับทุกการกัดไปอีกขั้น พริกเขียวน่ะ ฉันมีเยอะมาก เวลาที่ฉันซื้อไส้กรอกอีสาน แม่ค้าก็ถามฉันว่าเอาพริกไหม แล้วฉันก็บอกว่าแน่นอน เพราะว่ามันคือเพื่อนที่ดีของกันและกัน พริกเขียวน่ะ บางครั้งก็เผ็ดมาก บางครั้งก็เผ็ดนิดหน่อยเอง มีคนเข้าไปคอมเมนต์ว่า ในฐานะที่เป็นคนไทย พริกหนึ่งเม็ดกินได้สามข้อเป็นอย่างน้อย บางคนก็บอกว่ากินพริกเก่งกว่าคนไทยอีกค่ะ ส่วนคนต่อมาบอกว่าเขากินพริกยังไงให้อร่อยอ่ะ ทางนี้กัดหนึ่งคำต่อน้ำหนึ่งลิตร ส่วนอีกคนก็บอกว่าแบบนี้เรียกพริกอ่อนไม่เผ็ด กัดกินกับแหนมอร่อยกรอบ ส่วนคนต่อมาบอกว่าแทบจะไม่ใช่ชาวต่างชาติแล้ว แทบจะเป็นคนไทยอีกคนนึงแล้ว สำหรับอาหารเช้านะคะ เธอแนะนำให้กินสังขยาฟักทองกับกาแฟ เธอบอกว่ามัน perfect เลย สังขยาฟักทอง ขนมหวานไทยคัสตาร์ดกะทิ นึ่งในฟักทองหวานๆ เนียนนุ่ม เข้มข้น อร่อยมาก ส่วนราคาชิ้นนี้เธอบอกว่าเธอซื้อมา ห้าสิบบาทค่ะ มีคนไทยเข้าไปคอมเมนต์แนะนำเธอว่ามีอีกอย่างหนึ่ง สังขยามะพร้าวอ่อน เป็นสังขยาอยู่ในมะพร้าวทั้งลูก แต่หากินยากกว่าฟักทองสังขยาเยอะครับ เธอเลยเข้าไปตอบกลับว่า ฉันยังไม่เคยเห็นมันเลย ต่อมามีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า เคยเห็นเขมรเคลมฟักทองสังขยา เคยออกรายการต่างชาติ แต่ฝรั่งบอกเป็นขนมไทย คนต่อมาบอกว่า ร้านนี้ทำถึงนึ่งไส้สังขยาได้นวลจริงๆ ดูแล้วน่าจะละลายในปาก ส่วนบางคนก็บอกว่าสังขยาฟักทองมีอีกแบบ ร้านนำมาปั่นรวมกัน โรยหน้าด้วยฟักทองชิ้นๆด้วย แบบนั้นก็อร่อยนะครับ อย่าลืมไปหาซื้อมาชิมด้วยนะครับ ต่อมาเป็นปลาส้มกับข้าวเหนียว แบบนี้เธอตั้งชื่อให้ว่าอีสานซูชิโร เธอบอกว่าปลารสเปรี้ยวนี้มันช่างสร้างความประทับใจให้กับฉันได้ทุกครั้งเลย มีคนรัสเซียเข้ามาถามเธอว่าหาเมนูนี้ไม่เจอเลยอ่ะ ในแกร็บไม่มีเลย มันเรียกว่าปลาส้มใช่ไหมคะ เธอเลยเข้าไปตอบว่าฉันหามันเจอได้แค่ที่เดียวเท่านั้น มันไม่ได้มีตลอด ลองค้นหาในแกร็บใช้ชื่อภาษาไทยว่าปลาส้ม มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าไอซูชิโรปลาส้ม สุดยอดไอเดีย คนต่อมาบอกว่าน่าแอบคล้ายชมพู่อารยาเลย มีใครคิดเหมือนผมบ้างครับ ส่วนอีกคนก็เข้ามาบอกว่ากินมะระขี้นกด้วย เรากินไม่ได้ เก่งมาก ส่วนอีกคนก็บอกว่าฝรั่งกินพริกว่าเก่งแล้ว นี่กินมะระด้วย ต่อมามีคนมาบอกว่าคนที่ทำคอนเทนต์กินโชว์ต้องมาดูค่ะ กินได้สะอาดผู้ดี แต่ทำให้คนดูรู้สึกแซ่บตาม แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์กลับว่า ใช่เลยค่ะ นางดูกินมีมารยาทในการกินไม่มุมมาม สำหรับอาหารเย็นของเธอนะคะ เห็นสวยๆแบบนี้ แน่นอนว่าอาหารเย็นที่เธอเลือกทานคือสลัด นั่นก็คือ Green Papaya Salad หรือส้มตำ เธอบอกว่านี่คือสิ่งที่ฉันแทบจะกินทุกวัน นั่นก็คือส้มตำไทย เธอแกะถุงออกมาแล้วก็ดมกลิ่น โอ้ นี่มันเป็นกลิ่นที่ฉันโปรดปรานที่สุด ทั้งหวาน เปรี้ยว และเค็มด้วย โอ้ my god แล้วเธอยังทานกับกะหล่ำปลีและขนมจีนด้วยค่ะ มีคนเข้าไปแนะนำเธอนะคะว่าน่าจะลองทานกับไก่ย่างดู เธอเลยตอบกลับว่าแน่นอน แต่วันนี้ฉันอยากกินแค่สลัด แอดมินคิดว่าเพราะว่าเป็นอาหารเย็น เธอเลยเลือกทานแค่ส้มตำอย่างเดียวค่ะ บางคนก็เข้าไปบอกเธอว่าส้มตำไทยต้องกินกับใบมะยม อีกคนก็แนะนำว่าใบทองหลาง ใบชะพูก็เลิศ ส่วนอีกคนถามว่าใบขนุนอ่อนลองหรือยัง นอกจากนี้เธอยังทำพริกน้ำปลาเองด้วย โดยบอกว่าซอสนี้ทำให้อาหารทุกอย่างรสชาติอร่อยขึ้น พริกน้ำปลาแบบโฮมเมด ใส่กระเทียม หอมแดง มะนาว น้ำปลา และน้ำตาลนิดหน่อย บางคนบอกว่านางคือหัวใจไทยสุดติ่งแล้วนะ แฮชแท็ก พริกน้ำปลา แฮชแท็ก คู่ครัวไทย แล้วก็มีคนเข้ามาแนะนำเธอว่าทำคลิปทำอาหารไทยง่ายๆดูครับ ส่วนอีกคนบอกว่านางน่ารักคงหลงกับรสชาติแบบไทยๆจนไม่อยากกลับประเทศแล้ว มีใครเคยกินไข่แบบนี้บ้างคะทุกคน ตั้งแต่เกิดมาแอดมินยังไม่เคยกินเลยค่ะ เห็นบางคนคอมเมนต์บอกว่ามันไม่ใช่อาหารไทย บางคนก็บอกว่าเป็นอาหารเวียดนาม บางคนบอกว่าเป็นอาหารอินโดนีเซีย บางคนก็เรียกว่าไข่ลูก ไข่อ่อน ไข่เวียดนาม ไข่ห้างหัง ใครเรียกว่าอะไรบ้าง คอมเมนต์มาบอกแอดมินได้เลยนะคะ ซึ่งเธอบอกว่าฉันลองไข่ที่มันมีตัวอ่อนเป็ดอยู่ข้างใน คราวนี้ตัวอ่อนมีการพัฒนามากขึ้น และมันเป็นความท้าทายสำหรับฉัน ดังนั้นปฏิกิริยาของฉันจึงรุนแรงขึ้น ฉันสามารถพูดได้ว่าฉันชอบเนื้อสัมผัสของไข่ที่อายุน้อยกว่ามาก เธอบอกว่ามันน่ากลัวนิดหน่อยนะ ฉันพยายามบอกกับตัวเองว่ามันเป็นแค่เป็ดเท่านั้น จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่เป็ดเท่านั้น มีคนเข้าไปคอมเมนต์ว่าคุณพี่คะ อยากจะบอกแต่ไม่รู้ว่ายังทันไหม ฮ่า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  ขนาดคนขายบางคนยังเอาตัวออกเลยนะ แต่เก่งมากค่ะ บางคนก็บอกว่าเป็นของกินสิ่งเดียวที่เราไม่เคยกล้ากิน เห็นแล้วสยองทุกทีไม่รู้เป็นไร เรากลัวสิ่งนี้มากๆ มีคนอินโดนีเซียนะคะเข้ามาคอมเมนต์ว่ามันมาจากอินโดนีเซีย อาหารอินโดนีเซียต้นตำรับ ส่วนอีกคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่ใช่อาหารไทยแต่เป็นอาหารเวียดนามแท้ๆ คนต่อมาบอกว่าผมคนไทยยังไม่กล้ากินเลย นั่นไม่ใช่อาหารไทย บางคนก็บอกว่าไข่ห้างหังสุดยอดความอร่อย มีชาวต่างชาตินะคะเข้ามาถามเธอว่าเป็ดบาลุดนี่ได้มาจากไหนครับ ผมสั่งมาจากภาคเหนือ แต่เป็ดตัวเล็กมาก อยากกินตัวที่มีขนแล้ว ส่วนมะยงชิดนี่ก็น่ากินมากเลยค่ะ เธอบอกว่าซื้อมาในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท โดยเธอระบุว่าดูเหมือนมะม่วงขนาดเล็ก แต่เป็นอัญมณีเขตร้อนของไทย มะยงชิด ผลไม้สีทองฉ่ำนี้มีรสเปรี้ยว และเต็มไปด้วยรสชาติ เหมือนส่วนผสมระหว่างมะม่วงและพลัม มันอยู่ในฤดูกาลเพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อปี ดังนั้นอย่าพลาดเลยเธอบอกว่ามันเหมือนมะม่วง แต่มันไม่ใช่ ฉันประทับใจทุกครั้งที่เขาทำมาเหมือนช่อดอกไม้แบบนี้ เดือนมีนาคมและเมษายน เป็นฤดูกาลของผลไม้ชนิดนี้ เอามันไปล้างก่อน มันเหมือนพลัมและมะม่วงจริงๆนะ ฉันยังทำเล็บให้มันเข้ากันด้วย มีคนเข้าไปคอมเมนต์ว่าจะอึ้งอะไรก่อนดี หนึ่ง กินทั้งเปลือก สอง ควานเมล็ดเป็นด้วย คนต่อมาบอกว่าเกิดมา ยี่สิบเจ็ด ปียังไม่เคยควานเมล็ดเลย เอาจริง เธอเลิศเกิน บางคนบอกว่าเป็นการพรีเซนต์มะยงชิดได้ละเอียดยิบกินทุกแบบเลยค่ะ ส่วนคนต่อมาก็บอกว่า โอ้ my god เธอควานเมล็ดอย่างเนียน ส่วนอีกคนบอกว่าแช่เย็นด้วยนะคะคนสวยจะได้ฉ่ำๆเรียกว่าเป็นอาหารไทยที่หาซื้อได้ตามตลาด เราจะเห็นว่าชาวต่างชาติหลายๆคนที่มาที่ประเทศไทย พวกเขาก็ชอบเดินตลาดกันมากๆ อย่างแอนรูบิกคนนี้ เธอก็ทานอาหารไทยได้แทบทุกอย่าง เรียกว่าโปรดปรานเลยก็ว่าได้ค่ะ ในครั้งต่อไป แอดมินจะมานำเสนอเรื่องอะไรบ้าง ทุกคนสามารถกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ